การประมูลที่ดินนะครับผมของ Sandbox นะกำลังจะจบลงแล้วนะครับผมอีก สิบเอ็ด นาทีต่อจากนี้นะ เราจะได้เห็นราคาที่ น่าจะประมาณนี้แหละ ไม่น่าจะมากหรือน้อยกว่านี้แล้วนะครับผมเพราะว่าสำหรับแต่ละพื้นที่นะครับที่ใกล้กับ Snoop Dogg นะครับ ทางคุณ คุณคุณ คุณควง คุณควงน่าจะได้ไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปส่องว่าเขาคือใครกัน แล้วก็สำหรับพื้นที่ด้านบน Snoop Dogg นะครับ น่าจะเป็น พี เอฟ พี เอฟ ได้ไปนะครับ แล้วก็พื้นที่ ด้านล่างนะครับ น่าจะเป็นด้านข้างด้านข้างนะเป็น โอ พี เอฟ ก็อยากได้เหมือนกันเนี่ยทำไปเล่นไป ตอนนี้ราคาเท่าที่ดูนะ โอ้ โอ้ น่าจะติดตาม โอ้โห คนคนนี้ซื้อไว้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย คอลเลคชันทั้งหมดมี สามร้อยสี่สิบแปด อันนะครับผม ที่ชื่นชอบ ตอนนี้มี สอง อันที่เก็บไว้ น่าจะไม่ได้เก็บไว้เองหรือเปล่า ไม่แน่ใจยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับผม แต่เป็น Diamond Hand ของ NFT คนหนึ่งนะครับ ที่เราจะได้เห็นตัวเขา แล้วก็ พี เอฟ ก็ เก็บไม่เยอะ แต่ซัดเข้าไปในที่ดินไม่ธรรมดา คนนี้ก็อีกคนหนึ่งที่เก็บ อ่า NFT เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร อ๋อ คำเตือน Collection NFT โอ้ เป็น landlord ที่ดินอยู่เหมือนกันนะครับคนนี้ แต่ละที่ที่เก็บไว้นี่ถ้าเอาไปปล่อยขายนี่รับรองว่า ได้มาเป็นล้านนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะ ถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ เราก็มาลองดูกันนะครับว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ อะไรวะ สิบแปด นาที เมื่อกี้เห็นว่า สิบเอ็ด นาทีไม่ใช่เหรอ มีการต่อเวลาขึ้นหรือไงกัน เก้า อ๋อ นี่ สิบเก้า แล้ว โอ้ มีการ อัพราคาขึ้นนะครับผม เฟต้า ศูนย์เก้า สามหมื่นเก้าพัน แล้ว สามหมื่นเก้าพัน แซนเท่ากับ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับผม แล้วหลายคนแบบมองว่า เอ่อ แค่นี้เอง ไม่ใช่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นซะหน่อย แค่ สองหมื่นห้าพัน บาท ไม่ใช่บาทนะครับผม สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะรอดูนะครับผมจนกว่าเขาจะประมูลกันเสร็จนะ ว่ามันจะเป็นราคาเท่าไหร่นะครับ ในสิ้นสุดราคานะ เพราะตอนนี้มีคนวัดราคาแข่งกันแล้ว คือถ้ามีคน มีคนอัพราคานะ มันก็จะบวกเพิ่มไปนะครับ จนถึงจุดสิ้นสุดของเวลานะครับ คือราวๆวันที่สาม เอ่อ ไม่ ถ้าเป็นของเราไอตอนสองทุ่มนี่น่าจะราวๆพรุ่งนี้นะ เออเพราะว่ามันเป็น มันเป็นบวกเจ็ดอะบวกเจ็ดก็น่าจะ เดี๋ยวนะ สองทุ่ม สามทุ่มสี่ทุ่ม ตีห้าเลยเหรอตีห้าของพรุ่งนี้เลยเหรอเป็นไปได้นะครับถึงตีห้าของพรุ่งนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันทีนะครับว่าเขาใครนะจะได้ไปในที่ดินราคา ที่จะสุดท้ายจะราคาเท่าไหร่นะครับผมก็ต้องมาดูกันนะสำหรับใครที่รู้สึกสงสัยนะครับว่าทำไมที่ดินแซนมันถึงแพงขนาดนั้นนะ ในโลกเมตาเวิร์สอ่ะคุณสามารถที่ทำอะไรได้หลากหลายนะครับผมเช่นการจัดแสดงเพลงนะ นำเสนอสินค้านะครับผม แล้วก็นำเสนอบริการที่เกิดขึ้นในอนาคตนะ หลายคนอาจจะมองว่า มันเป็นเกมอะไรสาระ อย่างที่คุณเห็นโอเชียนเฮน จัดมาแล้วอีก สี่หมื่นห้าพัน นะครับผม โอ้ อันเนมเหรอ ไม่บอกตัวตนเหรอ เขามีอาจเขาเราจะมาดูถูกเขาไม่ได้เพราะเขาอาจจะมีถือแต่เขาอาจจะไม่ได้อันนี้แต่สำหรับคนที่จะประมูลนะครับผม ต้องมีต้องต้องมีปริมาณแซนถึงนะถึงจะกดประมูลได้นะครับไม่ใช่แบบไม่มีไม่มีมูลค่าของแซนในกระเป๋านะ เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมมีแค่นี้ ถ้ากดไอ้นี่ไปนะ มันไม่ถึงอ่ะมัน เนี่ยอย่างเงี้ย จะกด exchange ให้มันถึงเหรอ สี่หมื่นห้าพัน แซนที่เราๆกับสอง สองแสนเก้าหมื่น ดอลลาร์เนี่ย มันยากนะครับผมสำหรับหลายคนที่มองว่าราคานี้เป็นราคาที่ถูกหรือเปล่า ไม่ถูกนะครับผมตอนนี้ สองแสนเก้าหมื่น ดอลลาร์กับเก้าล้านบาทนะครับ ใช่ครับคุณฟังผมไม่ผิดครับผมอันนี้เก้าล้านบาทแล้วนะครับผม ตีห้าในวันพรุ่งนี้คงจะต้องมาดูกันว่าที่ดินของ Snoop Dogg นะครับผมที่ เราจะได้เห็นกันนะครับว่า สุดท้ายแล้วที่ดินทั้งหมดของ Snoop Dogg จะ ไปตกที่ราคาเท่าไหร่กันนะครับ น่าจะเอาข่าวมาให้พรุ่งนี้ดูได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ